สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูนะครับ ตัวสลับไฟแบบตั้งค่าได้นะครับ เราใช้เราใช้ magnetic สองตัวนะครับ แล้วก็ชุดรีเลย์ชุด timer นะครับ แบบตั้งค่าความเร็วได้นะครับ มาดูนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้จะลองให้ดูนะครับ ตั้งความเร็วที่ครับ ตอนนี้เราตั้งที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ศูนย์จุดห้า วินะครับ มาดูว่าจะสลับเร็วแค่ไหน ศูนย์จุดห้า วิประมาณไหนนะครับอลองดู ศูนย์จุดห้า วินะครับ ศูนย์จุดห้า วินะครับ มาดู อ่า อันนี้คือ ศูนย์จุดห้า วินะครับ อ่า นี่คือ ศูนย์จุดห้า วิ เราตั้ง ศูนย์จุดห้า วินะครับ นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง มาดูว่าเร็วแค่ไหนนะครับ อ่า ลองใหม่ เออ นี่แหละ ศูนย์จุดหนึ่ง วิก็จะเร็วประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีนี้เราทำชุดตั้งตั้งความเร็วสลับได้ เดี๋ยวเราจะลองที่ศูนย์เราจะมาตั้งเวลาที่ ศูนย์จุดศูนย์ วินาทีนะครับนี่ครับ ปรับที่ศูนย์ดูนะครับ เร็วแค่ไหนนะครับ นี่ครับ เร็วขนาดนี้ เนี่ยครับ นี่ครับ ครับ อันนี้คือหลอดไฟแบบนี้จะกระพริบ แต่ถ้าเป็นฟลูออเรสเซนต์จะไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ วินาทีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวสลับไฟที่ทีมงานเราทำนะครับ เอาไปให้ลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ ชุดนี้จะมีชุดหลังเต่าด้วยนะครับ ถ้าระบบถ้าระบบอินเวอร์เตอร์เสียหายลูกค้าสามารถโยก manual นะครับ ตรงๆได้เลยครับ เหมือนไม่ต่อผ่านระบบได้เลยครับ อันนี้นี้คือชุดสลับไฟนะครับ magnetic ของเราที่จะทำไปให้ลูกค้าใช้นะครับ ชุดสลับเร็วตั้งเวลาได้นะครับ จะเอา ศูนย์จุดศูนย์ วินาที หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีก็ได้ หรือว่าจะเอา ศูนย์จุดห้า หรือจะเอาฝั่งฝั่งที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ฝั่งที่สอง ศูนย์จุดศูนย์ ก็ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งประกอบได้ ชุดสลับไฟ ชุดสลับไฟความเร็วเราตั้งได้นะครับ ตั้งได้ทั้งสองฝั่ง นี่ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ